อำมาตย์แห่งความมืด เขาคือชายผู้มีใบหน้าอำมหิต ผู้บงการให้ชาวบ้านล่าจับงูมาให้ เพื่อใช้เพิ่มพลังเวทอันลึกล้ำของตนเอง เขาผู้นี้ครอบครองเวทมนต์อันทรงพลัง และเชี่ยวชาญในศาสตร์ลี้ลับ 1. วิชาควบคุมยันต์ สะกดหรือผนึกร่างศัตรูอย่างไร้ทางขัดขืน 2. วิชากระเรียนดำ รวมพลังจากยันต์แปรเปลี่ยนเป็นกระเรียนปีศาจจู่โจม 3. วิชากระเรียนขาว รวมร่างกับเหล่าทหารกระดาษ กลายเป็นร่างขนาดยักษ์ 4. อาณาเขตผนึกปีศาจ ตั้งเสาผนึก ดูดกลืนพลังวิญญาณ พร้อมกับพายุหิมะ แช่แข็งทุกสิ่งในพริบตา ติดตามเรื่องราวสุดเข้มข้นของเขาได้ใน อิทธิฤทธิ์นางพญานาคีขาว ภาพยนตร์แอนิเมชันแฟนตาซีแห่งปี 2019